รังไข่ข้างขวาครับ ขนาดประมาณที่ใหญ่เติบอะใหญ่ใหญ่ผิดปกติ แขนข้างขวา
ทำฮอร์โมนแบบพีซิงครับ นี่แหละผู้ใดที่ถามหาพี่ซิงเด้อนี่
ตำแหน่งที่ติดคือระหว่าง รูตูด กับ เพศนะครับ ขันยานมันหลุดก็เอาเนี่ยมาพันอีกรอบหนึ่งเอาพวกเทปไซหรือว่าเอาอะไรก็ได้นะครับนี่คือตำแหน่งระหว่างจิ้ม กับหูดาก
ระวังกึ่งกลางเนาะ
ครับกึ่งกลาง
ส่วนตัวนี้จะเป็นยาฉีดนะครับ ฉีดครั้งแรกฉีด พี สี่ อี สอง นะครับ ฉีดครั้งแรก แล้วหมออันครับ ครั้งที่สองนี่เขาฉีดอันไหนบ้านี่
อันที่สองเงิน เอ่อ พี จี ครับ
เป็น พี จี เนาะ
อันที่สามกับอี
อ่า
สอง
ห่างกันจากมือครับ หรือว่าจังไดครับ
ห่างกันหกมือครับ
ห่างกันหกวันนะครับ
อ่า
อันที่สองเป็น พี จี อันที่สามเป็น อี สอง ครับผม โอเคครับ
พันหางแล้วก็ ฉีดยา พี ซี อี สอง เข้ากล้ามเนื้อนะครับ ตรงลำคอ บางคนก็ฉีดสะโพก หรือว่าใกล้บริเวณ อ่า มดลูก แต่ว่า ตัวยาสิแล่นดีคือฉีดตรงข้อนะครับบ่เป็นหยัง